สลัมเบอร์แลนด์นะฮะ ที่นี่ก็เป็นพวกอาหารเช้านะ มีเมนูหลายอย่างอันนี้ตรงนี้ก็มีโดนัทมีเบเกอรี่ด้วยฮะบราวนี่ คนมาทานเยอะเหมือนกันนะครับ
มีสลัด มีคาโบนาร่า
คาโบนาร่านะซีซ่าสลัดเหรอ
อากูล่าสลัด
อากูราสลัด นี่เป็นกาแฟมีกาแฟด้วยนะ มีอาหารด้วยมีเบเกอรี่ครบ แพนเค้ก egg Benedict แซลมอน มาครบแล้วอาหารเราเราด้วยกาแฟมื้อเช้าของวันนี้